สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เก่งจะมาพูดในเรื่องของระบบของ Travel Doc นะคะ ในการสมัครสัมภาษณ์วีซ่าระบบใหม่ อัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยานี้นะคะ คราวนี้เนี่ยคนที่ได้การเอ่อได้มีการจองนัดสัมภาษณ์นะคะ หรือว่าจ่ายเงินก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กันยาเนี่ยจะต้องมีการสร้างโปรไฟล์ใหม่นะคะ แต่ว่าระบบโปรไฟล์ใหม่เนี่ยคือมันงงมากค่ะทุกคนจนกระทั่งกิ่งนะ แอบกดยกเลิกใบสมัครสัมภาษณ์ของลูกชายไปเลย ซึ่งวันนี้นะคะอยากกิ่งจะมาสอนทุกคนนะคะทำให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็อัปเดตให้ถูกต้องก่อนที่จะกดผิดพลาดนะคะ เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากการเข้ามาที่เว็บไซต์ ยู เอส Travel Doc นะคะของประเทศไทย เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะเราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กดเลือกที่วีซ่าถาวรได้เลยค่ะสำหรับวีซ่าคู่หมั้น หลังจากกดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอกับหน้าประกาศสำคัญตรงนี้นะคะ ก็อ่านคร่าวๆไว้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กดปิดได้เลย เมื่อกดปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเจอกับหน้าเข้าสู่ระบบวีซ่าให้กดคลิกหนึ่งทีที่ตรงนี้นะคะ มันจะพาเข้ามาสู่หน้ารายละเอียดผู้ใช้ตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าไปสู่ที่การสร้างผู้ใช้งานใหม่ตอนนี้ จากนั้นนะคะมันก็จะให้เราสร้างรายละเอียดผู้ใช้ต่างๆนะคะ ข้อแตกต่างของเว็บไซต์ตัวเก่ากับตัวใหม่นะคะ ก็คือตรงนี้จะมีชื่อผู้ใช้งานที่เราสามารถกำหนดเองได้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการยืนยันรหัส แล้วก็คำถาม สามคำถามนะคะสำหรับการเข้าสู่ระบบ หลังจากสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด create ขึ้นมาได้เลย เราก็นำชื่อผู้ใช้งานนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ มาเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนี้นะคะ
ตรงนี้
เราจะต้องใส่รหัส captcha text ด้วยนะคะ และเราก็กด sign in ได้เลยค่ะ พอเรา sign in เข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะประมวลผลเนาะแล้วก็ให้เราตอบคำถามที่เราตั้งคำถามเอาไว้นะคะ สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย และก็กดดำเนินการต่อค่ะ พอกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้ากับนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็สามารถอ่านตรงนี้ได้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดยอมรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเข้ามาสู่หน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยกด information connect ก็จะมาเจอกับข้อมูลของเรานะคะ ที่เราเคยกรอกไว้ที่เว็บไซต์เก่าเนาะโปรดเช็ครายละเอียดทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็กด save แล้วก็ continue ต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่จัดส่งนะคะ รวมไปถึงเลขพาสปอร์ตด้วย วันที่ได้รับพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็วันหมดอายุ รวมถึงวันเกิดของเราด้วยนะคะ เมื่อถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กด save และ continue ต่อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะพามาสู่หน้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าไปกด close application และ start new application เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการปิด close application นะคะ คือการยกเลิกใบสมัครเลย คนที่ได้รับวันสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เคสจะปิดไปด้วย ที่ได้รับนัดสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคิวขึ้นนะคะ อาจจะเป็นที่ระบบยังใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าหากว่ามีการอัปเดตแล้วเนี่ยกินจะมาอัปเดตในเพจ Facebook ให้ดูนะคะ อันนี้เราให้ดูวิธีคร่าวๆในการกรอกข้อมูลลงไปก่อนกรณีจ่ายเงินชำระเรียบร้อยแล้วจากโปรไฟล์เดิมนะคะ
ก่อน
ตรงนี้จะขึ้นว่าเป็นเคส เค วัน หรือ เค ทู นะคะ และก็ยอดชำระเงินทั้งหมดที่จ่ายเข้าไปนะคะ ส่วนทางด้านมุมขวามือบนนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรไฟล์ของเราทั้งหมดเลย เกี่ยวกับชื่ออีเมลนะคะ แล้วก็ภาษาที่เราต้องการจะใช้ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อมูล password แล้วก็คำถามให้ถูกต้องได้ด้วย ถ้ากรณีอยากจะเปลี่ยนแปลงในภายหลัง และถ้าใครนะคะไม่มีคอมพิวเตอร์ก็คือสามารถเปิดใช้ในโทรศัพท์ได้เช่นกันนะคะ กิ่งหวังว่าว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ